สบายดีสบายดีพี่น้องปองปายสุภสุคน FC ทุกท่านอ่ามาเด้อมากินข้าวแลงนำพะวงน้องตู่เด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องมื้อนี้กามีปิ้งปลา มีอ่าลวกผักแจ่วอ่าน้ำพริกเนาะพี่น้องเนาะเอามากินน้ำกันเด้อแซ่บแซ่บแซ่บ
จมบักของ
สมผักพร้อมมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
ลวกผัก
สบายดี
อ่าสวัสดีพี่น้อง
อืมสบายดีพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อมากินข้าวร่วมกันเด้อมื้อนี้เด้อ
สุโขสุคน มากินนำกันเด้อ
มากินข้าวร่วมกันเนาะมื้อนี้ก็
อ่า
กินปลานี่นะ
มี เอ่อมีมีปิ้งปลาปิ้งปลา
วิ่งปลาลวกผักพี่น้องได้ลวกผักในสวน
ลวกผัก แล้วก็มี
ปลากับปลาอยู่หนองเด้อพี่น้องเอ้ย
มากินปลาอยู่หนองพอวง
ส้มผักเจียวปลา
อ่าแล้วมันนี่มีโอกาส
เออพักปลอดสารพิษอ้าว
อืม
อ่ะมื้อนี้ก็มี มีอันพี่น้องเห็นใกล้เนาะ
อืม
มากินข้าวแรงร่วมเพิ่นว่ากินข้าวบ่แซ่บว่าซั่นคันบ่แซ่บแล้วมากินร่วมเฮือนน้องตู่เด้อว่าซั่น
สาว
มาเด้อ
มื้อนี้เพิ่นก็เลยมา
อ่า
เอากินน้ำกันพี่น้องเนี่ยมื้อนี้ก็สิ
ตุ้มมัน อัน ผู้สาวบ่อยากเท่าหั่นแหละ
เด้อมีมีมีข้าวปุ้นเด้อได้นี่นะพันข้าวปุ้นก็มี
ผู้สาวบ่อยากเท่าหั่นแหละ
มากินอาหารลดไขมัน
เอ้ยเอาไว้นี่ซะเนาะ
มาเด้ออืม
ข้าวปุ้นนี่มันมันบางๆนี่
บังบัง
แม่น
อ่า
กินอาหารลดไขมันพายากจ้อยแล้วมากินพันป่าเด้อ
ๆแม่นๆมาเด้อมาเด้อ
เอาพี่น้องมากินน้ำกันกินน้ำกัน
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาในใดอันวิธีพันนะพ่อกับโบบถนัดปานใดเด้
คักคักๆอืมอาหาร
พันนะบ่
แก
ลดไขมันได้อันนี้นะ
แม่นแม่น
อ่
เอาไว้
เนื่องในวันหยัง
า อืม
กินพันป่า
ยังเรียนนี่เป็นผู้สาวยันเท่าผู้นี้นะ
ใครบอกจะเข้าแล้วมากินพันป่าเด้อ
แม่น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 
ถ้ากินซีนแล้วมันสิมันสิเอ็น
เข้าไว้
เท่าไว้อืม
แม่นแท้ได้อพี่น้องเอ้ย
อืม
กินปลาเป็นรักกินผักหลายๆหัดไก่ยามเช้าแล้วนั่นเฒ่าเด้อเด็ด
อืม อืม
ผู้ใดปฏิบัติได้เนาะ
แม่นได้
อืม
หากมีแต่เว้าซื่อๆก็บ่
บ่ผักกะ
อ่ะ
บ่ได้เว้าซื่อๆและเฮ็ดแท้แท้
อืม
กำลังลดน้ำหนักหากระลงสามโลเดี๋ยวนี้ฮะ
ว่า
อืม
มา
โดยแล้วลงรักโลแล้ว
โลหนึ่ง
รู้บอกไปหาอยู่สะ
คอยผัดห้าสิบสองก็สิไปลดฮอดสามโลมันก็บ่เป็นตาแล้ว
โอ้ยค่อยลดหกสิบห้าโลยังหกสิบสองเดี๋ยวนี้ฮะ
อื
อืม
ม
พอดีงามพอดีงาม
อืมพอดีงามเดี๋ยวนี้ยังสิเอาลงอีกจักสองโล
เออเออ
ยังสิหุ่นดีกว่านี้
คอยเอาห้าสิบพอดีค่ะจอยลายกับมันสิเป็นแมงยางซีดนะอืม
เนาะใคร
เป็นเพลงอย่างสิ้นนะจุหน่อย
ใคร ใครดอกบ้านเฮาบ่มีพายุ
บอ
พายุมาปิว
อืม
อิหยังก็เขาว่าว่านั่นเด้สายสิญจน์น่ะ
อืม
อืม
เมียหมู่ผัด
บ่
มาคือว่างามว่ะเนี่ย
เมียหมู่ใส่คอเมียโตประชัยศิลป์
เออ
ว้าวได้เด้อนะ
อ่ายันเป็นนั่นนั่นนะจะได้พอโอ้ยแม่บอกนอนนอนกลางคืนว่าผีผีหยังก็ผีหลอกบักนั่นแน่
จำนวนน้ำเปางิ้วแก่บ่
บ่แม่น
เปางิ้วแก่
นอน นอนนั่นเด้นอนหัวมาประเทศเมียเป็นเมียจ่อยผัดผัดอ้าปากเห็นแต่แขวว่าอะไรแล้ว
ใส่สายสิญ เป็นแต่แถวเด้อพี่หลอกแล้ววะเด้
เห็นแต่แขวว่าพี่หลอก
แกมโบกอีกบ่
แก้มโบกเห็นแต่แขวพระจ่อยเด้เนาะ
อืม
ว้ายว่ะอะไรเมียกูนี่ตายได้ได้นี่ว่ะไปเบิ่งบัดยังหายใจอยู่เขาว่าอะไรนั่นย่านเป็นในนั้นนะเออ
ยังเป็นอันนั่นบ่ อ่าเนี่ยในกันแนวเนาะพี่น้องเนาะ
มาเลยพี่น้องเลย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บมัน
แกเก่ง
เว้ากันไปหยอกกันพร้อมพี่น้องอ่ามันจึงค่อยได้บรรยากาศ
ลูกหลานเขาก็ ลูกหลานก็กินข้าวอยู่หน้ามานี่
มือกลางที่เขา
อือฮึ
อืมถามสี่เท่ามันกินนำกัน
ตามเท่ากินน้ำกันบัดนะ
อืม
เรื่องกินข้าวอยากแซ่บนะมากินอยู่เฮือนน้องตู่เด้อ
แซ่บขนาดเลย
แซ่บแซ่บคู่มื้อ
อืมข้าวกินได้เหรอข้าว
ผัก ลวกผัก
กินนกผักผักกระแซ่บ
อืม
ฮักกะฮักมากินอย่างเนาะ
ผักในสวนเราเองเนาะผักใหม่ๆเลยเอามาแล้วก็
อันนี้ก็ในสวนได้เฮินนี่ก็
อืม
อืมอันนี้ก็เครื่อง
ลองเบิ่งดู
นั่นแหละผัก
สวนเรา
ออนไลน์นี่
อื้อหือ
อืม
แซ่บ
ปลูกกันเองนะครับต้องเน้นเรื่อง
อืมปลาเค็มเชียงกวางเลย
สารปลอดสารพิษ
ปลาเค็มบ่เนาะ
อืมกินลองเบิ่งดูฮะ
มาเด้อพี่น้องกินปลาเค็มเชียงขวาง
อืมชอบไหม
อืมผักนั่นนะ
อืมเพื่อที่จะกินเหมือนของงาน
โอ้
ผ่านจากแขวงตัวสาม
เอาปากกา เอาปากกา
เอาผักกาดบ่
ผ่านการแข่งจะมาครับพี่
มามา
ตามชีแขวงมานะ
กระปุกหนึ่งหากินสามเดือนเลยกัน
กลัวเลย
ลองกิน
เอามา มาออใส่เทือละน้อย มกเด้
มกเอา
อืม
เอาก็คือผัก
มามื้อนั้นลามใส่กระบังไม้เฮ็ดแบบเชียงขวางเลยอืมผ่าบังไม้แล้วเฮากะ
แซ่บแซ่บ
ป้อนลง
เอานี่นะลงไปในหั่นอืมแล้วก็ไปเผาใส่ไฟ
อืม แซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
จอยกินจะไปแก้ว
พอดีมัน แห้ง
มาเลยน้องมือ
ๆอ๋อน้องเมฆน้องเมฆ
น้องเมฆ
น้องเมฆมาบ่ได้ดอกน้องเมฆ
น้องเมฆน้องอ้นมาเด้อ
เออ
มันน้อยใหญ่อือ
อ้นน้อยอ้นใหญ่
ไม่ว่า
น้องแปงแม่น้องแปงมาเด้อมาเด้อ
น้อยแฟมิลี่
อืมน้อยแฟมิลี่อ่ะ
มาเลย
พ่อหวานพ่อ
อืมพอวัน
มาเด้อมาเด้อ
ก็มัวเกี่ยวไม่ได้
พอวัน CBS
อืม
ก็มัวเกี่ยวไม่ได้
ฮะ
ก็มัวเกี่ยวไม่
สมวย
เสื้อหยัง
เดี๋ยว พอแล้ว
อ
อืม
ื มโอ้
ก็เหมือนซื้อรถใหม่
อื
มีแต่ผู้ออกรถใหม่เนาะ
ม อืม
ประวันก็ออกรถใหม่
เสียบ
เป็นเฮียบ่ละผู้ใด
อืม
เสียบ
ทีเดียวอีกอื
อ่า
ม
เอาสีแดงบ่
อืม
โอ
อ่าครับ
บอกที่จม
้ แซ่บแซ่บแซ่บ
ไอ้มันเสียบ
กินได้ข้าวไหมเวีย
อ่าแสดงความยินดีนำเด้อ <laughs> ได้
ว่าก็เสีย
อืม มีโอกาสจะไปขี่นำ
มีโอกาสหยุดเลย
อืม มีโอกาสจะไปขี่นำ
เดี๋ยวคนกันไง
อะ
อืม
แซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บ
เป็นอะไรแม่เวียง แซ่บอยู่บ่
แซ่บติดใจแก้วปลาเค็มผม
อืม
อืมแซ่บไป
เจียวปลาเค็ม
อืมลวก
จำสามมื้อ
อืม
ไว้ทิมนะจนหมดเลยจังทิมนะเอาบ่เฮาเฮ็ดชุกชุกหมดแล้วกระปูกระเดกระดาฮะ
อืม
อืม
ตำเจียวปลาเค็ม
อืม
อ่ะเข้าไปนะ
เอาเตงลืม
อืม
รสชาติมันสีสิมีแบบนึงอีกต่างหากนะบ่คือปลาแดกสวรรค์นะ
บ่มีขี้แกบบ่มีอัน
เออบ่เนี่ยจำจะจำจะซีมึงจะฟังฟังเบิ่ง
ไอ้บ้าไอ้แบบ
เอ้ยดึงออกเลยกระดูก
ไม่จบ
หมูหมูครบเต็งอะหัก
นี่นี่ทำมันครบ
อ้าวมันจะย่อนอาหารนั่นนี่เลย
ในไงมันก็เกิน
มันอยากมันสวบมึง
อย่าง อืม
จะต้องมีไมคอนไปนำ
อ่ะเขาบ่คิดว่ามันสินะ
แต่ต่อย เห็นบ่แม่แปลวจนว่าได้ขึ้นไปถึงหลังคาพุ่นเพื่อสิได้อันหมู่ใหญ่เด้
อืม
อืม
หมู่ผู้พันพันใหญ่นะ
อืม
เออ
กันไปนี่มันสวบแข้งสวบขาพุ่นเพิ่นได้เฮ็ดเป็นฮ้านขึ้น อยู่เทิงพุ่นป้อนอาหารลงให้
บ่
ก่อนลง
โอ้ปานนั้นบ่บ่
อืมบ่แม่นสิธรรมดาได
อืมเอ้ยมันมันยากกันมันว่าหมู่มันมันน่ะ
ไอ้บ้ากันกี่ปะ
อ้าว ก็สวบพุ่นสวบพี่แล้วมันอยาก
ว่ากันกี่ปะ
ถ้าเป็น คนเตี้ยทำอืม
จะต้องระวังเด้อคันหมู่ใหญ่กว่านั้นแฮ่งอันตราย
แม่ยังถือไม้ค้อนเขานะ
บ่ มึง
อืม ถือไม้ค้อนไปนำตีตีตัวนั้นตัวนี้ให้มันหนีแล้วนะฮะเกลือ
แล้วเทื่อมันก็ปล่อยออกจากก่อน เข้าไปทอกอยู่ใน
อืม บางเทื่อกะ
พอ ทอกแล้วเบิดจงไข่เข้า
อืม
จะต้องต่อยให้มันหนีไปทางอื่นซะก่อน
ว่าหรอกปะ บ้าหรอกปะ
เพื่อความปลอดภัย
เดี๋ยวพอละ
ไอ้หรอกปะ
อืม
จักโมงตัวจังไปทานอีห้างมืออันไปอันไปทานอีห้างละ
อืม
จักโมงตัวจังเมือเวียงจันทน์
ตรวจจักโมงบ่ตรวจแปดโมงบ่
อืมแปดโมง
เออขี่ขี่รถยังฮะ
ขึ้นรถสะโดยสาร
คือไหม
อืม
เมื่อไหนใดเมื่อยามลูก
อืมไม่ยามรู้ทุกวันเมื่ออยู่เฮือนท่าเดือนหนึ่ง
อืม
เราก็จะไปตั้งแถงสามทิศไปคืนเฮือนมาเฮือนคืนเฮือนผัดบ่มีคนอยู่
อืม
อืม
ผัวก็ประจำการลูกขายอยู่โรงหมอเลยออกมาแต่เช้ากับทิศเขากับทิศเขาก็บ่ได้ให้นอน
อืมโอ้ยอิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
เอาก็อีก
อิ่มแล้วแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
เบิ่งโซ่จัง
นะ พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้น้องตู่พะวงขอลาไปก่อนเด้อ
บาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องตู่พะวง
มึงคน
มีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไป เอาลาก่อนบ๊ายบาย.
อืม